เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Once Human นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปหา จับน้อง Rebecca กันนะครับ จะเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวผมจะพาไปหาน้องสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือน้อง Rebecca ตัวนี้เนาะ คนที่ยังไม่ได้ขึ้น phase สี่ต้องขออภัยเลยนะครับ ว่ามันยังไม่ได้นะครับ ต้องขึ้น phase สี่แล้วเนาะ น้องนะครับจะ drop ได้จากดันตัวนี้นะครับ นี่แลบนะครับ ที่ง่ายๆสั้นๆนะครับ เป็นดันที่โอ้ ปวดหัวมากนะครับ เล่นคนเดียวนี่ปวดกระบาลมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องหาตี้ลงอีกรอบนะครับ เพราะผมอยากจะลองทำคลิปเกี่ยวกับการลงดันนี้ดูเนาะ แต่ระดับถ้าให้ลงโซโล่ผมว่าของต้องถึงมากกว่านี้ถ้าจะให้ลงโซโล่นะครับ ถ้าลงคนเดียวมันมันยากอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมต้องรอเพื่อนนะครับ มาช่วยกันลง ส่วนความสามารถของ Rebecca นะครับ ก็ น้องนะครับจะเรียกน้องเอ่อมิซึโกะนะครับ หรือน้องผีเสื้อของเราเนาะ ออกมาเล่นเปียโนนะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถ re energy พลังงานของ Deviant ตัวอื่นได้เนาะ หลักๆก็ก็น่ารักนะครับ ก็เอาไว้เล่นเปียโนเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ประโยชน์ก็น่าจะมีแค่นั้น <laughs> ป้าเดี๋ยวผมพาไปหาน้องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมลองดูน้องจะไปเล่นเปียโนให้ดูไหมนะครับ อ่านะครับ น้องก็จะบินมาเล่นเปียโนให้เราเนาะ ไปไหนแล้ววะ อ่านะครับเปียโนนะครับ ปกติเขาต้องนั่งเล่นใช่ไหมส่วนมิซึโกะเนี่ย ยืนเล่นนะครับ จะยืนเหยียบจะใช้เท้าในการเล่นเปียโนเนาะ มันก็จะ advance ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้แหละน้องๆ Deviant ที่อยู่แถวนี้ก็จะ re energy ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า น้องใช้เท้าเล่นเนาะอืมเป็นเรื่องเป็นราวก็นั่นแหละครับ ก็เรียกออกมาเล่นเปียโนน่ารักน่ารักครับกุบกิบกุบกิบไปเดี๋ยวผมพาไปหาเลยแล้วกันนะครับ ไป ตึงๆครับการขับรถเนาะ <laughs> เอาน่าชิวๆนะครับ นี่นะครับนี่คือดันที่จะมีน้องอยู่ข้างในเนาะ อ่านะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในดันนะครับ เราไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับพวกนี้เลยนะ มันไม่มัน เราสามารถเดินมาเปิดประตู ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ mechanic ของตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมีถังทุกคนเห็นถังนี้ไหม ถังหนึ่งถังสอง ถังนี้จะมีหน้าที่ในการเก็บวิญญาณนะครับ ถังน้ำแข็งก็จะเก็บวิญญาณที่เป็นส่วนของบอสน้ำแข็งนะครับ ผมเรียกเป็นวิญญาณเนาะ ส่วนถังไฟก็จะเก็บวิญญาณของตัวที่เป็นถังไฟ วิธีง่ายๆนะครับก็คือ เรามายืนอยู่ในวงนะครับ ระวังด้วยนะเวลายิงนะครับ น้องจะ splash damage โอเค ยืนในวงนะครับ ไม่งั้นมันจะเก็บวิญญาณไม่ได้เนาะ อ่ะ นะครับ เห็นไหมวิญญาณไฟก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวน้ำแข็งเห็นไหม ตอนก่อแตกมันจะทำ damage รอบข้างนะ อย่าไปยืนติดมากนะครับ อ่ะ ก็จะเก็บวิญญาณน้ำแข็งเข้ามา จบแล้ว แล้วน้องก็จะ drop เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ drop เนาะ วิธีแก้นะครับ ออกจากดันครับ ถ้าเราไปต่อนี่วุ่นวายแน่นอนนะครับ มันจะวุ่นวายแน่นะครับ เนี่ยเราก็แค่ทำแบบนี้วนไปนะครับ แต่ว่าเวลาเราเข้าดันอีกรอบนะครับ เราต้องกด reset เนาะ นี่ reset นะครับ เราก็เข้าเหมือนเดิมเลย ทำแบบเดิมนะครับ วน loop เนาะ น้องมีโอกาสออกอยู่นะครับ ถ้ามีเพื่อน ให้พาเพื่อนมาด้วยเนาะ มันมีโอกาสออกมากกว่าเดิมนะครับ เหมือนเดิม นะครับ กระโดดลงไปเลย ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ อ่ะ ไอตัวนี้ผมจะเริ่มน้ำน้ำแข็งก่อนแล้วกัน นะครับ มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ยิง จุดอ่อนเขาเนาะ กดเกาะเกาะแตกนะครับ ทำ damage รอบข้างนะ อย่าเอาหน้าไปจุ่มนะครับ อ่ะ วิญญาณน้ำแข็งก็จะเข้าตู้น้ำแข็งเนาะ วิญญาณก็จะเข้าตู้นะครับ ก็จบนะครับ ก็ยังไม่ออกนะ ปกติออกง่ายมากนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วนไปเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องยิงนะครับ สมมติว่าถ้าตัวนี้เป็นตัวไฟใช่ไหมครับ มันต้องเก็บวิญญาณที่เป็นของฝั่งไฟนะครับเข้าสู่ตู้ไฟเนาะ อันนี้คือตัวไฟนะผมยิงก่อน เราต้องยืนในวงนะครับเพื่อที่จะเก็บวิญญาณนะครับ อ่ะแล้ววิญญาณก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ ส่วนเจ้าตัวน้ำแข็งก็เหมือนกันครับ เราต้องไปยืนในวงน้ำแข็งเนาะ โอเคนะครับ มันก็จะเข้ามาในสู่ในถัง
ประมาณนี้ แล้วก็ drop น้อง Rebecca ด้วย นี่เห็นไหม โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะมาแก้ปัญหาเรื่อง น้องดีเวียนเต็มกระเป๋านะครับ หรือว่า พวกสัตว์เลี้ยงของเรามันล้นกระเป๋านะครับ เนี่ย อย่างเช่นที่มันแบบ ล้นกระเป๋าอะไรเงี้ย อย่างคนที่เล่นเอ่อ กิจกรรมม่วง หรือว่าลงดันเก็บน้องมาเรื่อยๆ เก็บแมวเก็บอะไรอย่างเงี้ย มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ Eternal Land เนาะ Eternal Land นะครับ จะ ปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราทำ quest เนื้อเรื่องจนถึง อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็น่าจะหลังๆแล้วนะครับ ถึงจะปลดล็อกให้เข้า Eternal Land ได้เนาะเป็นไปได้ก็ทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับ quest เนื้อเรื่อง ทำให้มันเรียบร้อยเนาะขึ้น phase สองก็ไล่เคลียร์ให้หมดนะครับ แล้วก็ phase สาม phase สี่ phase สี่ก็เพิ่งจะมี quest ที่เกี่ยวกับดันแลบแล้วก็ดันเอ่อ Forsaken อะไรที่เป็นต้นไม้มะลึกกึกเกลือไอ้พวกนั้นนะครับ ก็ค่อยไปทำทีหลังเนาะผมว่าไอ้ quest ผมจำไม่ได้เลยครับ quest ไหนที่จะปลดล็อกทำให้สามารถเข้า Eternal Land ได้ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ แต่หลังจากที่เราปลดล็อก Eternal Land นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยมันจะอยู่มุมนี้นะครับ มันจะเป็นรูปเอ่อ ชายหาดอะไรสักอย่างเนี่ยกดเข้าไปนะครับ ใครที่เคยเข้าไปทำ quest ใน Eternal Land แล้วนะครับ ไปคุยกับน้อง เอ่อคิมิโกะคิมซิเซียโออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะครับ น้องหรือน้องผีเสื้อนั่นแหละครับ ก็ไปคุยก็ทำ quest ตามนั้นนะครับ ใครที่เข้าไปแล้วก็สามารถขายได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะนี่ เข้าไปที่ Shop Order นะครับ เราสามารถกด sell ขาย สัตว์เลี้ยงของเราได้เลยนะครับ อะไรที่มันเยอะๆเนี่ยอย่างเช่นผมลง ม่วงบ่อยๆเนี่ยอ่ะผมเยอะละผมขายนะครับ มันล้นกระเป๋าอะไรเงี้ย อย่างน้อง Rebecca ที่ผมได้มาอย่าง มหาศาลเนี่ยผมก็อ่ะผมขายละกันนะครับ เราก็สามารถขายได้ อย่างน้อยเราก็จะได้มีเงินใน Eternal Land นะครับ ส่วนเงินพวก Eternal Land เอาไปทำอะไรนะครับ ก็เอามา ซื้อของนะครับ แล้วก็เอาไว้ทำ quest ได้เนาะนี่ quest พวกนี้ก็จะได้แต้มนะครับ แล้วก็ไปซื้อของเอาไว้สร้างบ้านใน Eternal Land เนาะ แต่ส่วน Eternal Land เนี่ย มันรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมันเกี่ยวกับการที่เซิร์ฟมันจะไว้หรือว่า จบ season มันก็มี Eternal Land นี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบมากนะครับ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดกับ Eternal Land เนาะ ที่จะมาบอกในวันนี้แค่ แก้ปัญหาเรื่องสัตว์เลี้ยงเต็มกระเป๋าเฉยๆนะครับ ก็ ขายไปเลยนะครับ ขายให้หมดนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ขายไป เก็บไอ้ตัวเวลเยอะๆนะครับ ไอ้ตัวพวกที่มัน skill rating นะครับ ที่มันเยอะๆเนาะ ก็เก็บไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับ จากใจจริงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ